สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ นักกีฬาสมทบทีมไทย ถ่ายภาพโปรโมท VNL นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการถ่ายภาพของนักกีฬาที่ไปสมทบเพิ่มเติมนะครับ โดยในช่วงบ่าย ทีมสาวไทยมีกิจกรรมถ่ายภาพนักกีฬาที่ใช้ก่อนลงแข่งนะครับ เพิ่มเติมจากนักกีฬาที่ไม่ได้ถ่ายภาพจากสนามแรก ซึ่งทีมสาวไทยนะครับ ในบรรยากาศก็สนุกสนานกับการเล่นกล้องตามเคย ซึ่งก่อนหน้านั้นทีมได้รับการตรวจโควิดก่อนแข่งขัน และจะทราบผลอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งไทยก็จะพบกับแคนาดา เวลา 14 นาฬิกานะครับของบ้านเรานะครับ ก็เอาใจเชียร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ